บอกกล่าวเล่ากรรม วันนี้คุณกระทำกรรมดีแล้วหรือยัง
ค่ะเข้าสู่ช่วงที่2ของบอกกล่าวเล่ากรรมนะคะตอนนี้ขอต้อนรับน้องแจนค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ปุ้นน้องเจค่ะ
ค่ะ
นัทเมธวีแก้วนาคค่ะ
ค่ะก็ ในช่วงนี้นะคะท่านสามารถโทรศัพท์เข้ามาได้ค่ะหมายเลขโทรศัพท์ค่ะน้องเจค่ะ
ค่ะ 024430341 024430341 หรืออีกหมายเลขหนึ่งนะคะ 0849178773 0849178773 ค่ะ
ค่ะก็สำหรับ ท่านที่กำลังรีรีรอรอ
ค่ะ
ณช่วงนี้ กำลังรอสายขอน้องเจนเล่าสักเรื่องหนึ่ง
ได้
ค่ะ
ค่ะ ก็เป็นเรื่องของขอใช้ชื่อนามสมมุติว่านายเอละกัน
ในเอ
นายเอเนี่ยคือด้วยความที่บ้านเขาเนี่ยเตี่ยของเขาเนี่ยมีอาชีพฆ่าหมูแล้วก็ขายหมู คือสมัยก่อนเนี่ยต้องบอกก่อนว่าไม่มีโรงฆ่าสัตว์อย่างปัจจุบัน
อืม อืมอืมอืม
คนที่ขายหมูเนี่ยต้องฆ่าเอง
อืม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 
แล้วก็จะเป็นเหมือนทุกๆสัตว์ทุกชนิดก็คือจะฆ่าตอนเวลาประมาณตีสอง
เออนั่นแหละเวลาดี
เวลานี้
ไม่ใช่เวลาร้าย
ก็ เวลาร้าย
เวลาร้าย
<laughs> ทำไม่ดีไม่มีเวลาดี
โอเคโอเค
<laughs> ค่ะก็เขาก็จะฆ่าหมูโดยการเขาบอกว่าเวลาฆ่าเนี่ยจะมีอยู่สองวิธีวิธีแรกเนี่ยเขาจะใช้เหล็กท่อนใหญ่ประมาณเท่าแขนเนี่ย
อืม
ฟาดไปที่ศีรษะของหมู จนมันดิ้นชักดิ้นแล้วก็มันก็จะสลบไปพอสลบเนี่ยเขาก็จะเอาไม้เหล็กแหลมเนี่ย
อ่า อ่า
ทิ่มไปที่คอ
ค่ะ
จนมิดแล้วก็ตายวิธี
หลอดลมเอาให้หลอดลมขาดแล้วก็หลอดเลือดที่เลี้ยงหลอดลมข้างๆนี่ให้ขาดเลยแล้วก็ลองใช่ไหม
อืม ค่ะ
ลองไหม
ก็
ลองเลือด
ลองเลือดค่ะก็จะตายอันนี้คือวิธีที่หนึ่งจะ
วิธีที่หนึ่ง
ไม่ค่อยนิยมทำเพราะว่าเป็นการทรมาน
มันดิ้นก่อนไงแล้วมันลองถ้าแบบถ้ามันไม่เป้งเดียวอยู่เนี่ยมันต้องหลายตุบหน่อยคือถ้ากำลังคนทุบถ้าไม่แข็งแรงจริงเนี่ยนะคะหมูมันใหญ่อะเพ่ราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่ อืม ค่ะ ใช กว่าจะสลบกว่าจะนะ
ไม่ได้เอาวิธีต่อไป
วิธีที่สองเนี่ยก็โหดน้อยหน่อยก็นำเหล็กแหลมเนี่ยทิ่มที่คอเลยไม่ต้องทุบละ
เอาละเชือดทีเดียวอยู่
ทิ่มไปเลยที่คอมีสายเข้าพอดี
ตอนนี้เราต้องเอาท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะ
ก่อนนะคะจากนนท์นี่เองค่ะ
ค่ะ ค่ะคุณพัทราค่ะสวัสดีค่ะ
คุณพัฒนาค่ะสวัสดีค่ะ
ฮัลโหล
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ ปิดเสี
สวัสดีค่ะได้ยินไหมคะ
ยงทีวีก่อนนะคะ
ได้ยินไหมคะ
ปิดเสียงทีวีนะคะ เสียงร้อนค่ะ
ค่ะ ฮัลโหล
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ค่ะ อยากทราบอยากให้ คืออยากให้บอกเกี่ยวกับเรื่องว่า เวลาเราหงุดหงิดอยู่แบบว่าบางทีเราว่างเงี้ยเราหงุดหงิด
ได้ยินเสียงไม่ชัดเลยค่ะดังกว่านี้สักนิดนึง
ฟุ้งซ่าน เวลาเราอยู่ว่างๆเงี้ยบางทีเราหงุดหงิดฟุ้งซ่านเนี่ยเรา
อืม
ควรจะทำยังไงดี
หมายความว่ายังไงคะ
เหมือนกับว่าจิตใจเราว้าวุ่นอะไรอย่างนี้ค่ะ
โอเคจิตใจว้าวุ่นนะคะ เดี๋ยวผู้ขอจดไว้ก่อนว่าเราควรจะทำยังไงดีเวลาถ้าเราอยู่ว่างๆนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวผู้ค่อยมาตอบคำพูดนี้ค่ะ
ค่ะ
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 โอเคนะคะ
ค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ เดี๋ยวผู้ค่อยตอบค่ะ เอาเดี๋ยวจะลืมไปอีก เมื่อกี้ใน SMS
ค่ะ
เดี๋ยวจะลืม
ค่ะ
อุตส่าห์ส่งมาแล้ว เมื่อกี้เขาบอกว่าอะไรนะ
หักแขา
ดึง
ดึงขา
ดึงขา
<laughs> ทั้งขาทั้งแขนเลย
โทษที ดึงขา
ทั้งหักทั้งดึงขายุงผลปรากฏเป็นยังไง
อ่า ยุง ตอนนี้ต้องเจาะเข่าทั้งสองข้าง
นี่เห็นไหมนี่ข้างหน้านี้เลย
อืม จบนี่
บอกเลยนะอันนี้กรรมอันแรกนะท่านมีเรื่องอะไรนี่สรุปมาสั้นๆอย่างเงี้ย
ค่ะ
ได้ใจความชัด่เจน
อืมใช ใช
นะคะ
่
SMS นี่ 4221080 นะคะ 4221080 ค่ะน้องเจก่อน
ค่ะ
สรุปเลยนะเวลาเราเหลือนิดเดียว
ได้ก็คือเขาจะใช้วิธีฆ่าแบบนี้ปกติเนี่ยเตี่ยเขาจะเป็นคนฆ่าแล้วก็นำไปขาย จนถึงช่วงระยะหนึ่งเนี่ยเตี่ยเขาก็เริ่มแก่ลงแล้วก็ล้มป่วยลง เขาล้มป่วยลงเนี่ย อันมีสาเหตุมาจากว่าเตี่ยเขาเนี่ยเจ็บคอเป็นอย่างมาก
อืม
แล้วก็เวลากลืนอาหารก็กลืนลำบาก
นั่น
ทำให้ร่างกายของเตี่ยเขาเนี่ยซูบผอมจนผอมเห็นเหลือแต่กระดูกเลยใช่
ค่ะ ก็มันกินอะไรไม่ได้ อะ
ผลปรากฏว่าไปเช็คที่โรงพยาบาลค่ะเป็นมะเร็งที่ลำคอ
นั่นไง
อยู่ได้ไม่นานก็เสียชีวิตลง
เออ
ในคืนวันหนึ่งเวลาตี 2
อ่า
ไม่น่าเชื่อเลย
เป็นยังไง
หลังจากนั้นเนี่ยผู้ชายคนนี้คนที่ชื่อเอนามสมมุติเนี่ยเขาก็ตอนแรกเนี่ยเขาไม่ชอบที่วิธีการของเตี่ยเขาที่ ค้าขายหมูแต่ด้วยความต้องทำอะ
อ่า
จำยอมเพราะว่าเตี่ยเขาเสียชีวิตไปเขาก็
เอาทำอาชีพตามพ่อเหรอ่
ใช โดยที่เขาบอกไม่มีทางเลือก
โอ้ไม่มีทางเลือกมีเหตุผลด
เขาก็ต้อง เขาก็
ี
ได้ทำก็คือฆ่าหมูแล้วก็ขายหมูอย่างเตี่ยของเขานะคะ
อื ม ค่ะ ค่ะ
จนสุดท้ายเนี่ยมีคืนหนึ่งเขา ตอนกลางคืนเนี่ยตื่นขึ้นมาเพื่อที่จะปัสสาวะ เดินไปที่ห้องน้ำ ปรากฏว่าพอจะราดน้ำเนี่ยปรากฏว่ามือขวาเนี่ยอยู่ดีก็ชา
อืม
ยกน้ำเนี่ยไม่ขึ้นเขาต้องใช้มือซ้ายเนี่ยช่วยพยุงแล้วก็ราดน้ำแล้วก็มานอนที่เตียงนอน
นั่น อ่า
พอรุ่งเช้าเนี่ยปรากฏว่าขากรรไกรเขาค้าง
เออ
ปากขยับไม่ได้
นั่น
มือเท้าก็ชาไปหมดพอภรรยาเขาเห็น
นั่น อืม
ตกใจก็รีบเขาไปส่งโรงพยาบาล
ค่ะ ค่ะ
หมอเนี่ยก็ไม่ได้บอกว่าเขาเป็นโรคอะไรแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขากลายเป็นคนทุพพลภาพไปเรียบร้อยแล้วคือเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต
อ่า ค่ะ
จนปัจจุบันเนี่ยเขาบอกว่าต้องใช้ไม้เนี่ย พยุงร่างของตัวเองเวลาไปที่ต่างๆแล้วก็กลายเป็นคนเหมือนไร้ความสามารถคือทำอะไรไม่ได้
อ่า อ่าฮะ ค่ะ
ก็เขาก็บอกว่าคงจะเป็นกรรมที่เขาเนี่ยเคยฆ่าชีวิตของหมูมาก็อยากจะฝากไว้นิดนึงว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาชีพของเราเนี่ยเราสามารถที่จะเลือกได้ไม่ใช่ว่าเราจะต้องทำตามบรรพบุรุษหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ที่ทำมา
ค่ะ ค่ะ อืม อืมเขาฆ่ามาแล้วคุณฆ่าต่อคุณก็เห็นอยู่ว่าพ่อไม่ได้ไปดีด้วย
ใช่ แล้วก็ใช่ ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยหรือแม้กระทั่งคนที่ประกอบอาชีพที่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอย่างนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นสัตว์ชนิดไหนก็ตามถ้าคุณเนี่ยเลือกได้
อืม ค่ะ
ก็ขอให้เลิกเถอะ
ค่ะ
แล้วก็เปลี่ยนอาชีพที่ ซื่อสัตย์สุจริต
ค่ะ
จริงๆฆ่าสัตว์เนี่ยมันก็เป็นอาชีพที่สุจริตแต่ว่ามัน
อุ้ยไม่สุจริต
ไม่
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 สุจริต
สุจริต
เลยไม่เลยพระพุทธเจ้าตรัสไว้เลยว่าห้ามเลยเรื่องฆ่าเนื้อ
ไม่สุจริต ค่ะ
ก็คือให้เลือกอาชีพที่ไม่เดือดร้อนผู้อื่น
อย่าไปเบียดเบียนอาชีพไหนคุณเบียดเบียน
ไม่เบียดเบียนคนอื่นไม่ผิด
ค่ะ
ทั้งตัวเองคนอื่น
ศีล
นี่ขนาด
อย่าทำ
คือเคยเกิดขึ้นกับตัวเองคือเคยอยู่ทำงานบริษัทที่เกี่ยวกับโรง
เออ
ค่ะ
ฆ่าหมูฆ่าไก่
ค่ะ
ทีนี้เคยถามคุณแม่
เป็นบริษัท
บริษัท
ที่
ใช่
ใหญ่
ทำใหญ่มากค่ะน้องแจนเนี่ยเข้าไปทำบริษัทนั้นแต่ไม่ได้ตำแหน่งฆ่านะคะแต่ไปเกี่ยวข้องกับบริษัทที่มีการฆ่า
ใช่ ค่ะ ไม่ใช่ตำแหน่งค่าแต่ว่า ใช่ ทำการตลาดอะไรเงี้ย
เป็นยังไง
คุณแม่กัญญารัตน์อะนะคะก็ ตอนแรกปีหนึ่งเข้าไปพอปีที่สองแม่บอกว่าแม่ไม่อยากให้ทำแล้ว
ใช่
คือแม่มีความรู้สึกใจไม่ค่อยดีอะ
พี่ก็แย้งบ้านพี่นี่แย้งหมดทุกคนเลย
ใช่ใจไม่ค่อยดีถึงแม้ว่าไม่ได้นั่นแต่ว่าบางทีเรา
ไปเกี่ยว
พาลูกค้าไปดู
เห็นไหม
โรงงานอะคือมันต้องเห็นในจุดนี้ถึง
น่ะ เห็นไหมเห็นไหม
คือเวลาคนที่จะเวลาเขาจะฆ่าอะไรเงี้ย
มันก็ไกลๆอะน่ากลัว
พอเราเห็นอย่างเงี้ยแม่บอกว่าอย่าไปดูเพราะดูแล้วเหมือนกับพอเราเสียชีวิตเราจะต้องไปเป็น
เออเออเออ สลดอ่ะ
โจทก์เป็นพยานในพวกสัตว์เหล่านั้นคือมัน
ใช่ใช่ใช่
นิดนึงมันก็ไม่ได้อ่ะ
อย่าเลยเนาะ
คือสักนิดนึงก็อย่าทางที่ดีอย่าเลยดีกว่าค่ะ
เออ นะคะนะคะ
ก็เลยตัดสินใจลาออกแล้วก็ไปเรียนต่อ
ลาออก อ่าแล้วหลังจากนั้นก็กลับมาก็ได้งาน่ที่ดีเป็นสัมมาอาชีพเอาเวลาเหลือไม่มากน้องแจนน้องแจนเลย
ใช ใช่ อ๋อ ก็คือมีเรื่องของแม่ชีอะนะคะเป็นแม่ชีที่ปฏิบัติดีมาตลอดแต่เขาไม่ปัจจุบันเนี่ยเขาไม่เคยทำกรรมอะไรที่ทำให้เดือดร้อนคือศีลห้าเขาครบก่อนที่จะเป็นแม่ชีเขาไม่เคยทำกรรมแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แม่ชีเขาอยากจะบอกว่าถึงแม้ว่าเราจะทำความดี แต่ว่ากรรมเก่าอ่ะมันก็มาเอาคืนในชาตินี้ก็มีอย่างเงี้ยค่ะเขาเป็นเรื่องเล่าเหมือนกับว่า
อืม เออเป็นยังไง
ตอนเด็กๆสมัยวัยรุ่นเนี่ยเขาก็มีครอบครัวที่อบอุ่นแล้วทีนี้คุณพ่อเสียแล้วก็แบ่งไร่นาอะไรให้เรียบร้อยกับลูกต่างๆทีนี้คุณน้าเนี่ยเป็นคนที่
ค่ะ ค่ะ อืมอืม
อยากจะได้ทรัพย์สมบัติของหลาน
อ๋อ
ก็เลยเหมือน จะมาแย่งสมบัติทีนี้ จะแย่งไม่พอก็คือจะฆ่าตัวของแม่ชีด้วยก่อนเป็นแม่ชีเนี่ย
อ๋อ อ๋ออ๋อ
แล้วก็เลยหนี พัดพรากจากบ้านแล้วก็ พอไปอาศัยวัด มีพระองค์หนึ่งช่วยอุปถัมภ์แล้วก็
อืม
ช่วยให้หาข้าวหาน้ำมาให้ทานทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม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 
จนมีวันหนึ่งพระท่านก็เลย ตรวจดวงชะตาดูท่านก็ตกใจเหมือนกับว่า
อืม
เอ๊ะแม่ชีเนี่ย เป็นคนมีบารมีนะ แม่ชีบอก
อืม
ตอนนั้นยังไม่ได้บวชท่านก็บอกว่าดิฉันไม่มีดิฉันไม่เคยรู้จักพระพุทธศาสนาแต่ว่าถือศีลห้าไม่เคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
อืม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 
ท่านก็เลยบอกว่าท่านก็เลยสอนนั่งให้นั่งสมาธิ
อื
ท่าน
ม
แม่ชีองค์เนี้ยท่านก็เลยนั่งสมาธิพอนั่งไป ไม่ถึง20นาทีก็ภาพในอดีตมันก็เข้ามาเลยคือ
คือมันเป็นของเดิมของเขาคือ
ใช่ของเดิมของเขาค่ะ
การปฏิบัติคือมันไม่ใช่ได้ทุกคนนะคะคือแต่ละคนเนี่ยเขาจะมีของเดิมของเขานี่บุญของผู้หญิงคนนี้นะคะเขาก็ในช่วงนั้นตอนนั้นยังไม่ได้เป็นแม่ชีเจอครูบาอาจารย์นั่งสมาธิเกิดเห็น
ใช่ ใช่ใช่ ใช่บนหุ่น ยังไม่ได้เป็นค่ะ เห็นอดีต
ภาพนิมิตในอดีต
ว่า คือเขาอยากจะรู้ว่าเอ้ยทำไมตัวเขาถึงพลัดพรากจากที่บ้านแล้วทำไมต้องมีน้าเขาจะมาเอาชีวิตเขาอย่างเงี้ย
เออไปทำอะไรเข้า
ไปทำอะไร ทีนี้เขาก็เลยรู้ว่าแต่ก่อนเนี่ยเขาเป็นคนดูถูกคนเป็นคนว่าร้าย
อื
ผู้อื่นแล้วก็เป็นคนที่
ม
ฆ่าเป็ดฆ่าไก่นี่แหละหักนิ้วหักขาอะไรเงี้ยเขาบอกกรรมที่จะมาอนาคตที่จะถึงเนี่ยจะต้องเลือดตกยางออกถึงเกี่ยวกับนิ้วมือ
น่า เห็นไหม
แต่เขาก็ถามพระอาจารย์พระอาจารย์บอกว่ายังไงก็หนีไม่พ้น
ใช่ไหม
ถึงแม้ว่าจะทำบุญเยอะหรืออะไรก็ตามอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเจอจริงไหม
ก็ตอนหลังแม่ยังไม่ท่านยังไม่ได้ไปบวชท่านก็ไปทำงานที่โรงงานแถวละแวกวัดทีนี้วันดีคืนดีก็ทำเกี่ยวกับเครื่องจักรก็เอาของเนี่ยใส่เครื่องจักรเหมือนกับว่ามือมันเข้าไปลึก
ค่ะ อืม โอ้โห
ก็เลยโดนตัดนิ้วนิ้วหนึ่งเลือดหลุดเหมือนกับ
นี่ จริง
ตอนที่เขานั่งสมาธิเห็นที่เขาเป็ดไก่เนี่ยนิ้วมันหลุดแล้วเลือดมันไหล
โดนเห็นมา
ตอนแรกเขาก็ไม่เชื่อว่า
นะ
เอออันนั้นคือกรรมที่อดีตแต่หลวงพ่อบอกนั่นคือกรรมของเจ้าแหละ
เห็นไหม
อืม
ทุกอย่างมีเนาะคุณทำคุณมาแล้วทั้งนั้นเพียงแต่ว่าใครจะโชคดีที่ได้เห็นอดีตคุณไม่ต้องบอกว่าทำไมต้องเกิดเป็นฉันเพียงแต่ว่าคุณย้อนไม่ได้ว่าอดีตคุณทำอะไรไว้มั่งเท่านั้นเอง
ใช่มีค่ะ ค่ะ อืม ใช่ใช่ ตอนหลังเขาก็เลย เกิดศรัทธาในพระพุทธศาสนาท่านแม่ชีเขาก็เลยบวชแต่พอบวชเสร็จปุ๊บ
อืม อืมอืม
ก็มีอีกคือพอบวชแล้วเกิด
อืม ยังมาทวงอีก
ก็เลยนั่งสมาคือแล้วก็มีช่วงที่สองเนี่ยนั่งสมาธิแล้วก็เห็นว่า
ค่ะ
เอ่อ เคยไปทิ่ม เหมือนกับว่าเคยเลี้ยงทาสสมัยก่อนแล้วก็ไปทำร้ายทาสเนี่ยทิ่มแทงเท้าทาสหรือคงจะคง
อ๋อ ทรมานพวกเวลาทำโทษ
ทรมานคงจะมีเหตุ ค่ะทำโทษทีนี้พอแต่แม่ชีรู้แล้วว่าจะต้องอนาคตเนี่ยจะต้องเป็นอย่างเงี้ย
แล้วยังไง โดน อืม
ท่านก็ ท่านก็ปล่อยแต่ อุทิศส่วนบุญให้กับสิ่งที่ท่านเห็นทีนี้พอมาอยู่มาวันหนึ่งก็มีของมีตะปูอะค่ะไปหยิบของในห้องเก็บของ
ค่ะ อืม
ในกุฏิอะในห้องเก่าๆอะแล้วก็เลยเหมือนตะปูมันหล่นลงมา
ค่ะ
โดนเท้าเสียแล้วก็เสียบลึกเลยอะ
โดนเท้า โอ้โห
ทีนี้พอเสียบปุ๊บท่านก็มองเห็น เหมือนคล้ายๆว่ามีผู้ชายคนหนึ่งมาหัวเราะยิ้มอะแล้วไม่ช่วยด้วยท่านก็
มา โห อ่า
รู้แล้วว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวร
ใช่ กำลังรออยู
มาทวงมาในชาตินี้ขนาดชาตินี้เป็นบวชเป็นแม่ชียังไม่ได้ก็เหมือนบวชเป็นพระก็ยังไม่ได้ทำอะไรแต่ว่า
่ ค่ะ ค่ะ
กรรมยังไงก็หนีไม่พ้น
เห็นไหม
ใช่
นะคะแต่ก็คุณถ้าเจอในลักษณะอย่างนี้นะอย่าท้อแท้นะคะขอให้ถือว่าเป็นการใช้
ค่ะ
ใช่
ขอให้จบสิ้นและเป็นอโหสิกรรมคุณอย่าผูกโกรธกับเขานะ
ค่ะ
ค่ะ
ขอให้จบกันบอกว่าเราได้ใช้แล้วแล้วด้วยบุญที่เราทำทั้งอดีตทั้งปัจจุบันนั้นเราขอน้อมอุทิศให้ท่าน
ค่ะ
ค่ะ
มันจะได้หมดกันและเป็นอโหสิกรรมถ้าคุณโกรธเขาต่อนะมันจะต่อเนื่องกันอีก
ใช
ค่ะ
่
เพราะว่ากรรมต่อให้คุณบอกว่าไม่เป็นไรเนี่ยแต่ด้วยกรรมเนี่ยมันก็จะวิ่งไปหาเขาอีกเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่
ค่ะ
ยังไงก็พยายามที่จะตัดตรงนี้ก่อนเดี๋ยวขอตอบปัญหาของคุณคนเมื่อกี้ก่อนเวลาเราเหลือไม่มาก
ใช่
ค่ะ
ค่ะ
เขาบอกว่าจิตใจว้าวุ่นเหลือเกินจะทำยังไงดี
ค่ะ
หลายๆคนเนี่ย ต้อง ยอมรับอย่างหนึ่งว่าแต่ละคนนั้นเจอปัญหาทั้งนั้น คุณอย่าคิดว่าตัวคุณเองเจอปัญหาคนเดียว
ใช่
หลายๆคนเนี่ยจะมองว่าฉันเนี่ยทุกข์กว่าใคร
ค่ะ
ทำไมคนอื่นเขายังยิ้มได้แล้วฉันเจอเรื่องมากมาย
ค่ะ
การเปรียบเทียบกับคนที่สูงกว่านั้นจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณแย่ลง
อืม
ทำไมเขายังยิ้มเขายังมีความสุขเขาทำอะไรและประสบความสำเร็จ
ค่ะ
คุณย้อนกลับไปใหม่ไปมองคนที่เขา ผิดพลาดในชีวิต
ค่ะ
อาจจะพิการมาตั้งแต่กำเนิด
อืม
ครั้งที่แล้ว
ใช
ที่เอาภาพมาให้คุณดูทั้งหลายจำได้ไหมแขนขาก็ไม่มีเนี่ยตาบางคนตาบอดพิการทำไมเขายังสู้
่ ค่ะ ค่ะ
นะคะณตรงนี้เนี่ยอยู่ที่ใจของตัวคุณเองเดี๋ยวขอสักนิดนึงนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะปิดเสียงทีวีค่ะ ค่ะ เสียง ค่ะผู้เองค่ะปิดเสียงทีวีนะคะ
อ๋อ
พี่อยากจะบอกว่าพี่ดูรายการทุกวันเวลาน้อยเลยอยากให้ต่อเวลาค่ะ
อ๋อค่ะ
ผู้บริหารเจ้าขาได้ยินไหมเจ้าขา มีคนขอปรับเวลา
ขอต่อเวลาหน่อยเถอะค่ะ
ค่ะโอ้ยขอบคุณมากๆไม่ทราบเรียนสายกับพี่ชื่ออะไรคะ
เวลาน้อยเหลือเกิน อ๋อพี่ชื่อพี่พิพัฒน์ค่ะ
พี่พิพัฒน์นะคะจากไหนคะจากไหนคะพี่พิพัฒน์
ค่ะ จากสุรินทร์ค่ะ
โอ้สุรินทร์ค่ะ
สุรินทร์นะคะโอ้ยค่ะ
พี่อยากให้ต่อเวลาหน่อยเวลาน้อยจังเลย
โอ้ยค่ะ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 พี่
เมื่อวานที่หนึ่งได้เห็นคนสวยๆแค่หนึ่งวันเอง
โอ้เหรอคะ แม่ชื่นใจจังเลยค่ะขอบคุณนะคะพี่พิพัฒน์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ค่ะค่ะ
โดยเฉพาะ
ค่ะ
น้องแจนน้องเจนนี่สวยมากเลยนะคะ
โอ้โห
ชอบมากเลย
ค่ะ
เป็นยังไงล่ะจะลอยแล้วจับเก้าอี้ไว้เราทั้งสามค่ะขอบพระคุณมากนะคะ
มีแต่คนสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ
มีเรื่องอะไรเล่าสุข
ค่ะสวัสดีนะคะ
ค่ะโอเคค่ะสวัสดี
ค่ะที่ดู
ขอบคุณ
ค่ะ
รายการที่ดูรายการทุกวันอังคารเลย
ค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะเป็นกับ
ค่ะคุณน้องชมพู่วันนี้สวยจังเลยนะคะใส่เสื้อสีชมพูด้วย
ชมพู <laughs> ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะ
คือ อย่างตรงนี้ก็เป็นกำลังใจให้เรานะคะก็ลองดูค่ะไม่ทราบว่าผู้บริหารท่านจะเห็นด้วยยังไงในการปรับรายการอาจจะสักครึ่งชั่วโมงเหมือน
ค่ะ
ค่ะ
รายการธรรมะสว่างใจนะคะเพราะว่ามีหลายเสียงเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้เมื่อกี้ที่ถามมาในเรื่องเหล่านี้
อืม
ทุกคนเจอทุกข์ทั้งนั้น
ค่ะ
ยิ่งบางคนทุกข์ที่แก้ไม่ได้อย่างคุณแม่หนู
ค่ะ
ค่ะ
นะกันเป็นทุกข์ที่จะต้องเสียชีวิต
ค่ะ
ค่ะ
ทุกอย่างต่อให้คุณมีเงินมีทองมีอะไรทุกอย่างแต่ชีวิตคุณกำลังจะสูญสิ้นตรงนี้แหละค่ะการปฏิบัติของคุณเนี่ย
อืม
เราจะรู้เลยว่ากำลังใจหรือสติขณะที่กำลังเจออันตรายณตรงนี้คุณประคองใจได้แค่ไหน
ค่ะ
ค่ะ
อย่างแรกคุณต้องยอมรับค่ะครูบาอาจารย์พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้เลยว่าความเจ็บความแก่ความตายเป็นเรื่องธรรมดา
ค่ะ
ค่ะ
สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตน
อืม
คุณต้องทำของคุณมาแล้วตอนนี้
อืม
กรุณารับ
ใช่
ยอมรับแล้วก็ตั้งสติดีๆแล้วก็ใช้หนึ่งสมองสองมือของคุณค่อยๆแก้ปัญหา แล้วก็ต้องยอมรับว่าทุกคนจะต้องเจอการพลัดพรากไม่มีใครที่เกิดมาไม่มีใครที่
ค่ะ
ได้ตรงนั้นไว้ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นคนหรือสิ่งของหรือทรัพย์สมบัติอะไรก็แล้วแต่
ใช่ค่ะอืม ค่ะ
ตอนนี้อยู่ที่ว่าขณะที่คุณอยู่ณตอนนี้เนี่ยคุณจะต้องยอมรับก่อนการที่จิตใจว้าวุ่นเพราะว่ามันไม่ยอมรับ
ค่ะ
แล้วก็การฝึกสตินี่สำคัญเรื่องนี้เนี่ยพูดในเวลาที่นิดเดียวตรงนี้ไม่ได้
ค่ะ
การฝึกสติเนี่ยทำเพื่ออะไรทำเพื่อให้รู้อยู่ในปัจจุบันไม่ให้กลับไปย้อนในสิ่งที่เป็นอดีต
ค่ะ
ไม่กลับไปปรุงแต่งไอ้ที่ยังไม่เกิดขึ้นในอนาคตถ้าคุณยังรู้อยู่ในปัจจุบันครูบาอาจารย์ก็จะมีเทคนิคกันเยอะแยะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
บางคนก็รู้ลมหายใจ
ค่ะ
ใช่
ใช่ไหมคะบางคนก็อยู่ในท่าเดินอิริยาบถสี่ก็แล้วแต่ว่าคุณจะเลือกเดินทางไหน
ค่ะ
ในสถานี SVB TV ของเรานั้นมีพระธรรมคำสอนในการที่จะสอนในการเจริญสติ ผู้เชื่อมั่นว่าถ้าคุณปฏิบัติตามตรงนี้แล้วก็คุณอยู่กับกายกับใจของคุณได้ตลอดเวลาเนี่ยการปรุงแต่งเรื่องราวต่างๆจะน้อยลงความว้าวุ่นจะน้อยลงถ้าคุณทำสติของคุณได้ต่อเนื่องยาวนานเท่าไหร่
ค่ะ
ค่ะ
ตรงนั้นการฟุ้งซ่าน จะ
จะน้อยลง
น้อยลง
ค่ะ
ค่ะ
มันอาจจะมีเผลอเป็นธรรมชาติของทุกคนคุณอย่าไปกดข่มว่าแกอย่าไปนะอย่าคิดนะ
ใช่ อืม
ยิ่งแย่ค่ะ
ค่ะ
ให้เห็นรู้ว่ามันเกิดขึ้นพอคุณรู้ปั๊บสิ่งนั้นมันจะดับลง
ค่ะ
เดี๋ยวมันก็จะเกิดขึ้นมาใหม่นะคะอันนี้เป็นธรรมชาติเวลาหมดแล้วอ่ะ
เนาะเสียดายนะแป๊บเดียวเอง
เสียดายมากเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ต้องขอขอบพระคุณทุกสายที่โทรศัพท์เข้ามายังรายการแล้วก็ที่ติดตามรับชมทางรายการนะคะแล้วก็ขอบคุณ
ค่ะ
น้องเอกน้องเจน้องแจนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ที่มาร่วมรายการกับพี่ในวันนี้นะคะพบกับบอกกล่าวเล่ากรรมได้ในวันอังคารหน้าค่ะเวลา
ค่ะ
ค่ะเวลา 16นาฬิกา
ค่ะ 16:30
30
30
นาที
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 ค่ะ
ถึง
ถึง
17:30 น.
17:30
ค่ะสถานีโทรทัศน์พุทธภูมิ
ค่ะ
SVB TV 999 แห่งนี้นะคะแล้วก็ขอขอบพระคุณทีมงานทุกท่านด้วยทั้งช่างกล้องแล้วก็น้อง CG น้อง M น้องอาย
น้องอ้น
นะคะวันนี้น้องอายเป็นคน CG ค่ะ
ค่ะ อ๋อน้องอา
นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะบุญรักษาทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บอกกล่าวเล่ากรรม วันนี้คุณกระทำกรรมดีแล้วหรือยัง